รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
โอ้
หวัดดีป้าแจ
อ๋อสวัสดีค่ะลุงน้ำ
หมวยหวัดดี
สวัสดีค่ะลุงน้ำ
ทำอะไรอยู่กันนะ
อ๋อ
ค่ำเคร่ง
หนูกำลังเช็คเรตติ้งค่ะลุงน้ำ
เรตติ้งอะไรนั่นน่ะ
พอดีว่าหนูลงคลิป TikTok ค่ะลุงน้ำ หนูเลยเข้าไปเช็คดูว่ามีคนดูกี่คน มีคนถูกใจแล้วกี่คนค่ะลุงน้ำ
อืมไหนขอดูสิ
นี่ไง
ว่าไปแล้วเนี่ยนะลุงก็ยังไม่มีเลยนะ account TikTok เนี่ย
อุ๊ยทำไมคุณลุงน้ำยังไม่มีอีกล่ะคะสมัยเนี้ยใครๆก็เล่น TikTok กันนะคะคุณลุง
อย่าบอกนะว่าป้าแจเนี่ยเล่นกับเขาด้วย
แหม ป้าแจเป็นคน in trend นะคะทำไมจะไม่มีล่ะคะไม่มีทางพลาดเด็ดขาดค่ะอ้อน้องหมวยไหนๆก็สมัครให้ลุงน้ำเลยสิ
ได้เลยค่ะป้าแจ
เออเออเออ
หมวยขอโทรศัพท์ค่ะลุงน้ำเดี๋ยวหมวยจัดการให้
นี่เลยครับ
ได้เลย
อืม
คุณลุงระหว่างรอน้องหมวยสมัครให้นะคะมาดูคลิปป้าแจใน TikTok ก่อนดีกว่าค่ะ
ดูหน่อยสิไหน
นี่ไหนคะ
โอ้
ป้าแจแค่ทำขำๆนะคะไม่ได้จริงจังอะไรค่ะ
อ๋อเออน่าสนุกนะเนี่ย
นี่นี่เห็นนี่ไหมคะยอด
โอ้โห
ห้าแสน
ที่ห้าแสนเลยเหรอเนี่ย
เล่นเองนะ ลงไปแบบไม่ได้คิดอะไร
ห้า
ไม่คิดเหมือนกันเนี่ยสนุก
เออดีจังเลย
ลุงน้ำค่ะ
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมโอ้โหขอบคุณมากครับคืนไป
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวลุงต้องลองเล่นบ้างละ
อ่ะไหนๆก็ คุณลุงสมัครแล้วอะก่อนอื่นเลยนะคะกดติดตามป้าแจก่อนเลยค่ะ
อ่ะป้าแจทำให้หน่อย
โอเค
เดี๋ยวผิด
โอ้โห ปั๊มผู้ติดตามแซงหน้าหมวยเลยนะคะเนี่ย
อ่านี่ค่ะ
โอ้โห
โอเคครับขอบคุณมากคนติดตามเยอะๆอ่ะมามาอ่ะ
ลุงน้ำติดตามหนูด้วย เอ๊ะนี่ค่ะ
อืม
กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้หนูด้วยนะ
ต่างกันนะเนาะ
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดลุงทำก็
ไม่ต่างกัน
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ได้เดี๋ยวหนูกด repost ให้ลุงน้ำบ่อยๆเลย
โอเคครับขอบคุณมาก
เย้
โอ้โห น่าชื่นตาบานกันสุดๆ คุณไอซ์ของเราก็คือไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความสุข เมื่อคืนนี้เขาไปดูคลิป TikTok มาที่อะไรลงอ่ะที่เล่าเรื่องไอ้รถสิบล้อกับป้าขายไข่ปิ้งอ่ะคนดูเป็นล้านเลยนะดูยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วคนเม้นเต็มเลยนี่ใช่ไหม
เอ อ
ไหนๆอาไทยก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วอะอาไทยเล่าเหมือนในคลิปอีกรอบนึงได้ไหม
อยากฟังสดๆอยากฟังสดๆเออ
ก็เรื่องของเรื่องก็ก่อนมาทำงานออฟฟิศเนี่ย ตรงสี่แยกตรงเหม่งจ่ายกระบะเหยียบมาประมาณร้อยหกสิบดันไปปาดหน้าบิ๊กไบค์
อืม อืม
บิ๊กไบค์ก็ไม่พอใจเดี๋ยวปาดหน้าก็ปาดคืน
อืม
ปาดไปปาดมาเหยียบเกือบสองร้อยอันนี้จาป้าคนขายไข่ปิ้ง
โอ้ย
กำลังเดินข้ามทางม้าลายทางม้าลายแท้ๆบิ๊กไบค์เข้าถึงตัวเลย
เฮ้ยชนป้าเหรอ
จอดซื้อไข่ปิ้ง
เฮ้ย นี่ร้อยล้านวิว นี่
เนี่ยลุงก็เพิ่งมีคลิปมี TikTok เนี่ยช่วยแนะนำลุงหน่อยว่าเรามาทำถ่ายคลิปร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยยังไงดี
โอ้เดี๋ยวนะคะตอนนี้คือลุงน้ำอินเทรนด์มี TikTok กับเขาแล้วเหรอคะ
ใช่เมื่อเช้าหมวยเขาเพิ่งทำให้
อ่ะแล้วลุงน้ำเคยลงคลิปอะไรบ้างยัง
อย่างเมื่อเช้านี้เองเนี่ยก็เลยถึงได้มาถามกันเนี่ยว่าลุงอยากให้คุณดูเป็นล้านๆน่ะทำไง
งั้นวันนี้เราเอาแบบง่ายๆก่อนดีไหมคะเราเต้นกันดีกว่าเนี่ยเต้นกันทั้งหมดนี้เลย
เฮีย
เออดีดี
แกเป็นใคร ทำอะไร จากฉันมาทำไมไง
มาทุกคนให้กัน
มาลุก
รู้ไหมครับว่าการจัดสรรคลื่นความถี่และการรักษาสิทธิวงโคจรดาวเทียมจะทำให้เราทุกคนมีชีวิตดีขึ้น สัญญาณถ่ายทอดสดชัดแจ๋วเหมือนไปนั่งอยู่ขอบสนามคุณแม่เข้าถึงความรู้ได้สบายสบายและยังเปิดโอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆอย่างทั่วถึง
ขอบคุณนะครับ
ความสุขของบ้านหลังเนี้ยก็เพราะทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีการสื่อสารแบบไม่มีสะดุดไงล่ะ จัดสรรคลื่นความสุขเพื่อทุกคน
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์ Stop fake Space fact
ตั้งสติ
แชร์แชร์แชร์ข่าวจริง
ก่อนแชร์
แกเป็นใคร
ทุกคนหวัดดีมากครับโอ้โอ้โห
เอออ้าว
โหนึกว่าใครกัด
ยืนตรงกันครบทุกคนแล้วนี่ โอ้ยตั้งกล้องแบบนี้ยืนพร้อมกันแบบนี้ จะถ่าย TikTok กันใช่ไหมเนี่ย
เอ้ย
รู้นี่หว่า
เออเคยดู
มามาถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อุ้ยจะได้เต้นด้วย
เลยมามา
เต้นไหนอ่ะ
มา
อ้าว
มามา
ให้มาถ่ายคลิปให้พวกผมเนี่ย
ฮะนึกว่าจะชวนมาเต้นด้วยชวนถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวนี้เนี่ย TikTok เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่โอ้โหคนนิยมกันมากเลยนะเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเคยรู้ข่าวกันมาแล้วว่าผลการ
ใช่
research จากต่างประเทศเนี่ยเขาบอกไว้แล้วว่า TikTok เนี่ยคือ Search Engine ยอดนิยมของคน Gen Z เลยนะพี่
ใช่แล้วเนี่ยลุงต้องขอบอกทุกคนไว้เลยนะว่าตอนนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคเกือบทุกวัยเนี่ยเปลี่ยนไป คนชอบเสพคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นฟีเจอร์ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมาตอนนี้ เช่น Facebook Reels Instagram Reels แล้วก็ YouTube Shorts
ใช่เลยแหละครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย TikTok และ Instagram เนี่ยคือเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมที่ตอบโจทย์ความต้องการและพฤติกรรมของคนยุคใหม่นะครับ
เหมือนที่นินเคยอ่านเจอเลยค่ะลุงน้ำเขาบอกว่าคน Gen Z เดี๋ยวนี้นะเขาชอบคอนเทนต์ที่แบบว่าคนเราๆทั่วไปเนี่ยสร้างเองแบบไม่ชอบที่แบรนด์สร้างขึ้นเพราะมันดูเป็นการโปรโมทมันดูเป็นการโฆษณาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคน
อืม
Gen Z เดี๋ยวนี้นะชอบอะไรที่สั้นๆกระชับฉับไวรู้เรื่องโป๊ะเดียวเข้าใจเลยอืมจะไม่ชอบยาวๆข้อความเยอะๆเนี่ยค่ะจะแบบไม่ชอบ
นี่แหละถึงบอกไงว่าไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ Instagram เนี่ยถึงเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมของคนยุคใหม่
อืม
นี่แหละ
ทำไม ไม่ใส่ชุดนักศึกษาแล้วอ่ะ ไม่มีใครคิดมั้ง
ทุกคนอาจจะแปลกตากับยูนิฟอร์มใหม่ของผมก็เพราะว่าตอนนี้ผมผ่านการฝึกงานจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมก็ได้มาเป็นพนักงานประจำที่บริษัท
เอ๊ะ
Yes Sir ที่นี่ด้วย
เอ๊ะ
เดี๋ยว ใครเซ็น
อ้าว
อ้าวโอ๊ยไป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 ทำงานได้แล้วไป
ไปทำงาน
ลุงน้ำเดี๋ยวไว้ค่อยถ่ายคลิปนะคะงั้น
ครับผมโอเคไปทำงานก่อน
กระเป๋าตังค์ตกโอเค
ไปไป
ไหนดูดิทำไมคนเขาเล่นกันจัง TikTok อืม มันก็น่าสนใจดีนะเนี่ย เออสนุกดี เออดี อืม
ทั้งวัน นั่งเล่นมือถือทั้งวัน
ใช่
อะไรเอ็งว่าลุงน้ำเนี่ยเริ่มจะเป็น TikToker แบบจริงจังแล้วปะ
จริง ว่างไม่ได้ ว่างเป็นเล่น ว่างเป็นเลื่อน ว่างเป็นเลื่อนฟีด
อืมเห็นแล้วทำไมไม่ห้าม
ห้ามได้ไงนั่งดูอยู่ด้วยกันน่ะ
โอ้
อ้าว
โอ้ยนี่นู่นนี่
คะคะ
ใช้ฟิลเตอร์อะไรดีอะช่วยลุงเลือกหน่อย
อืม
เนี่ย
งั้น
ดีไหม
วิวลุงน้ำวันนี้นี่นี่นี่น่าร้องไห้ตลกดี
เอานี้ดีกว่าไลค์
โอเคอุ้ยอันนี้น่ารัก
ไม่ตอบด้วยดีนะ
อ่ะ ค่ะค่ะอันนี้ก็ได้
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่า แค่นี้ ชีวิตต้องการคน support
คุณลุงคะกาแฟค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้าป้าแจ
ค่ะ
ป้าแจค่ะเดี๋ยวหนูขอกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ
โอเคได้เลยค่ะเออว่าแต่น้องหมวย ดูคุณลุงสิ
ทำไมอะคะลุงน้ำเขาทำไม
ก็เดี๋ยวนี้แกว่างไม่ได้เลยอะติดแต่มือถือ เล่นโซเชียลตลอดเลยอะ
โอ้ป้าแจแกก็คงสนุกของแกแหละขนาดป้าแจป้าแจยังเล่นเลย
หืม หรือแกแบบคุยกับสาวในนั้นน่ะเหมือนแกแชทตลอดเวลาเลยนะ
อืมก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าทุกคนอะก็บอกหมวยว่าช่วงเนี้ยลุงน้ำเขาติดมือถือค่ะ
อืม อืมจริงปะเนี่ย
จริงแต่ถ้าลุงน้ำเขามีคนคุยก็ดีสิคะ
โอ้ถ้าแกเจอผู้หญิงดีๆก็ดีไปก็ไม่น่าเป็นห่วงหรอกค่ะ
อืมอืมป้าแจคะอย่าห่วงเรื่องลุงน้ำเลยค่ะ
อืม อืม
อย่างมากก็แค่อกหัก
อืม อ๋อโอเคค่ะค่ะ
ลุงน้ำคะ นินขอใบลาหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
เอ่อเดี๋ยวนินยืนรอตรงนี้นะคะ
ครับ
ลุงน้ำคะ
ฮะครับ
ใบลาค่ะ
อ๋อนินเอาใบลาออกใช่ไหม
โอ้ย ยังไม่ออกค่ะลาบาได้ลาเฉยๆลาบาได้
อ๋อลาบ่ได้ นี่ครับ
ค่ะ เอ่อลุงน้ำไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับแค่ มีเรื่องให้คิดนิดหน่อย
ถ้าหนูพอจะช่วยอะไรได้ลุงน้ำบอกหนูได้เลยนะคะคือ เป็นห่วงอะค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับผมไม่เป็นไร
โอ้โห ลุงน้ำ
หืม
นี่ไปง่วงมาจากไหนเนี่ยกาแฟเปล่าๆเกือบครึ่งแก้วแล้วนะ
อ้าว ลุงใส่ไปกี่ช้อนอะ
ผมไม่นับเหมือนกัน ผมจะว่างไปนับให้ลุงไงล่ะ
อ่ะพอพอ
โอ้โหนี่กะดีดจะเดือนหน้าเลยอะ นี่จะหมดโถแล้วลุงน้ำชอบกินกาแฟมันๆเหรอ
อะไร ไม่ชอบลุงลดความอ้วน
อ้าวแล้วโอ้โหใส่ครีมเทียมไปเกือบครึ่งกระปุก
เอาตายเก็บ
อ้าว โอ้โหลุงน้ำอย่าไปกินเลยมันกินไม่ได้แล้ว อ่ะ เอาผมไปดีกว่า ลาเต้
ขอบคุณครับ
จะอ้าว ไม่สนใจลาเต้เลย ลุงน้ำเขาเป็นอะไรมุกก็ไม่รับ ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าออฟฟิศเรามีอะไรผิดปกติไปไหม
ทำไมอ่ะ ลุงน้ำชวนถ่าย TikTok อีกแล้ว
โอ้อย่าบอกนะ ว่าคลิปลุงน้ำล้านวิวแล้วอะ เข้าไปส่องแป๊บ
ไม่ใช่ทั้งคู่แล้วครับ
เรื่องลุงน้ำแน่เลยใช่ไหม เพราะว่าช่วงเนี้ยแกเป็นอะไรก็ไม่รู้ดูเครียดเครียดแบบเบอร์เบอร์เออเอออะ
ใช่คิดเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
คือช่วงเนี้ยพี่เห็นแกดูเครียดถามอะไรไปก็ไม่ตอบคุยอะไรด้วยก็ไม่โฟกัสคือไปไม่รู้เป็นอะไรไปเลยอะ
หมวยชวนกินข้าวก็ไม่ไปชวนไปไหนก็ไม่ไป แต่เท่าที่สังเกตอะลุงน้ำเขาจับโทรศัพท์ตลอดเวลาเหมือนพยายามจะติดต่อกับใครบางคนอยู่ค่ะ
อืมคงใช่ละมั้งไม่รู้เลยอะคือเจเจ้ถามไปแล้วเขาก็ไม่ตอบไม่บอกไม่ฮือไม่อือไม่พูดอะไรเลย
อ๋อ หรือว่าโดนคนยืมเงินแล้วไม่จ่ายแล้วหนี
เฮ้ย ไม่รู้
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมรวมถึงสังคมไทยคงจะคุ้นเคยกับคำว่าสแกมเมอร์มากขึ้นค่ะสแกมเมอร์ก็คือผู้ที่หลอกลวงฉ้อฉลบนโลกออนไลน์ซึ่งมักมาในหลายรูปแบบแล้วก็พัฒนาไปตามยุคตามสมัยนะคะเมื่อก่อนค่ะการหลอกลวงแบบนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ call center โดยหลอกให้โอนเงินบ้างหลอกว่าส่งของมาจากต่างประเทศบ้างซึ่งต่อมาก็พัฒนาเป็นการหลอกลวงผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการหลอกให้รักหรือว่าหลอกให้ลงทุนโดยอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูงนั่นเองค่ะซึ่งสแกมเมอร์นั้นนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบเลยว่าแต่สแกมเมอร์ที่ลุงน้ำจะเจอนั้นจะมาในรูปแบบไหนต้องติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะ
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์
Stop fake Space Fact ตั้งสติ
แชร์แชร์แชร์ข่าวจริง
ก่อนแชร์
ลุงน้ำคะบอสไอซ์บอกว่าฝากตามเรื่องรับสมัครพนักงานใหม่ด้วยนะคะ ลุงน้ำ
ครับทานข้าวแล้วครับเมื่อกี้เพิ่งลุงตรง
ลุงน้ำเป็นอะไรคะ เอางี้อ่ะลุงน้ำวางมือถือก่อนเลยคุยกับพวกหนูก่อนเป็นอะไรคะช่วงนี้เห็นเครียดเครียดดูแบบถามอะไรก็เบอร์เบอร์อองอองไม่โฟกัสพวกหนูเลยเครียดอะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ ลุงน้ำมีอะไรบอกพวกผมได้นะครับ
อืม
ป้าแจรู้ค่ะ คุณลุงน้ำอ่ะโดนสแกมเมอร์หลอกล่ะค่ะ
อืม คืออะไรคะโดนสแกมเมอร์หลอก
เออ คือช่วงที่ลุงเล่น TikTok อยู่อะ
ค่ะ
ที่ป้าแจเขาแนะนำอะ ก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
อืมเขาบอกเขาทำงานอยู่ต่างประเทศเป็นคนไทยเนาะ
ค่ะ
เขาเป็นคนคุยสนุก แล้วก็คลายเหงาได้ตอนนั้นลุงก็เหงาอยู่
อืม
ว้าเวว้าเว
แบบมีความรักมีความ
คุณพระ
ตายตาย
รัก
โอ้โห
แล้ว
อยากจะมีความรัก
เฮ้ย พอคุยไปคุยมามันรู้สึกดี
อืม
รู้สึกดีก็ดีแล้วสิลุงน้ำทำไมถึงเหม่ออย่างนี้ล่ะครับ
เออ
พอคุยไปได้เกือบเดือนอ่ะ เขาก็บอกเขาไม่สบาย ก็ขอยืมเงินลุงก็โอนไปให้เขา
อาจจะเต็มที่ก็โอนไปสักครั้งเดียว
สาม
โอ้
โอ้ยแฮตทริก
โอ้โห
สามครั้งนะจด
สามเที่ยวนะ
รักษาอะไรเยอะจังเลยล่ะลุงน้ำ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพอ่ะเขาให้ลุงมาหมดเลยนะ ชื่อที่อยู่ทำงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยส่งบัตรประชาชนมาให้ด้วย
โอ้โห ก็คือยืนยันตัวตนเลยว่าฉันไม่ได้หลอกนะฉันมีตัวตนนะงี้
อืม
ลุงน้ำก็เลยหลงเชื่อโอเคงั้นแสดงว่าลุงน้ำก็คือโอนไปแค่สามครั้งใช่ไหมคะ
จริงๆห้า
โอ้
ทำไมอะคะแล้วอีกสองครั้งคือเกิดอะไรขึ้นลุงน้ำ
โห พอขี้เหงา
เขาบอกว่าเขาได้รับมรดกจากพ่อบุญธรรมที่อยู่เมืองไทยแต่เหมือนเขามีเราเขาจะโอนเงินกลับมาแต่มันเหมือนมีปัญหาอะไรไม่รู้เขาก็เลยให้ลุงเงินโอนเงินไปให้ก่อน
ฮะ โอ้ยตายแล้วเสียซ้ำเสียซ้อน
เออ อ่าโอเคงั้นเอางี้ดีกว่า เรามาช่วยลุงน้ำกันโอเคไหมยายหมวยพี่นัท เรามาช่วยลุงน้ำกัน งั้นเอางี้พี่นัทคะในไหนก็พี่นัทถนัดกับฝั่งอินเทอร์เน็ตแล้วอ่ะนินฝากช่วยดูรูปดูชื่อดูอะไรเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆที่ลุงน้ำมีเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้แล้วกันค่ะว่าเขามีตัวตนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเชื่อถือได้ไหมหรือว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยส่วนพวกเราสี่คนอ่ะเรามาหากันดีกว่าว่าแล้วเราจะช่วยลุงน้ำได้ไงถ้าลุงน้ำโดนแบบนี้จะแจ้งทางไหนได้บ้างแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะโอเคไหม
อืม
ได้เลย
ได้ครับบอส
ได้เลยพี่
ลุงไม่น่าเชื่อเลยว่ะ อ่านข่าวพวกมิจฉาชีพมันก็น่าเยอะนะ ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมาโดนอย่างเงี้ย
แหมไม่เป็นไรครับลุงน้ำอย่างที่บอกอะเดี๋ยวนี้พวกมิจฉาชีพมันมีหลากหลายวิธีในการมาหลอกลวงคนน่ะมันอาจจะใช้วิธีในการพูดมาตีสนิทให้เราตายใจกว่าเราจะรู้ตัวก็โดนหลอกไปซะแล้วครับลุงไม่เป็นไรหรอก
คือที่ลุงน้ำโดนเนี่ยเขาเรียกว่า romance scammer ค่ะ
เขาบอกว่า romance scammer เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในรูปแบบของมิจฉาชีพทางออนไลน์ที่คนตกเป็นเหยื่อกันมากที่สุดครับ
Yes.
กัสบอกหนึ่งในรูปแบบนี่มันมีมากกว่านี้อีกเหรอ
สแกมเมอร์นี่นะครับมันมีหลากหลายรูปแบบมากครับแต่ที่นิยมเจอกันบ่อยๆนะครับก็คือสแกมบัตรเครดิตครับโดยมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะส่งอีเมลไปหาเหยื่อเพื่อให้หลอกให้เหยื่อเนี่ยพิมพ์ข้อมูลเกี่ยวกับบัตรเครดิตของเราส่งไปให้เขาเพื่อไม่ให้ถูกอายัดแล้วมิจฉาชีพเนี่ยก็จะนำบัตรเราเนี่ยไปรูดซื้อของหรือสินค้าตามออนไลน์
กับอันต่อมาคือ scam ถูกรางวัลค่ะลุงน้ำลุงน้ำเคยไหมคะเห็น เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมลที่ส่งมาแบบคุณคือผู้โชคดีได้รับนั่นได้รับนี่หรือแม้กระทั่งว่าคุณคือผู้โชคดีมีสิทธิ์ที่จะได้รับนั่นรับนี่คือทำอะไรก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีอะค่ะแต่การที่เราจะได้รางวัลหรืออะไรต่างๆที่เขาเสนอมาเนี่ยเราต้องส่งข้อมูลของเราเนี่ยไปก่อนอย่างเช่นหน้าบัตรประชาชนเลขที่บัตรประชาชนหรือแม้กระทั่งเลขบัญชีหรืออีกแบบหนึ่งนะคะก็คือโอนเงินไปก่อนเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมในการลุ้นรับรางวัลนั้นหรือการจะได้รับรางวัลนั้นแบบนี้ค่ะ
และอีกรูปแบบนะครับนั่นก็คือสแกมค่าธรรมเนียมศุลกากรครับผมจะออกแนวทำมาตีสนิทพูดคุยหรือโทรมาบอกว่ามีพัสดุตกค้าง อยู่ที่ศุลกากรให้เราเนี่ยโอนค่าใช้จ่ายในการนำสินค้านั้นออกมาคือเป็นการหลอกลวงเราโดยที่แบบไม่ได้ส่งสินค้ามาให้นั่นเองครับ
แล้วที่ลุงน้ำโดนเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า romance scam ค่ะ romance scam คืออะไร romance scam คือการที่หลอกให้รักออนไลน์เขาจะใช้ความเชื่อใจความรักความหวังดีเหมือนของลุงน้ำเนี่ยเขาจะใช้จากเหยื่อเพื่อหาประโยชน์นั่นเอง
อืมแล้วไอ้ romance scam เนี่ยนะครับลุงน้ำมันมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นนักธุรกิจจะมาลงทุนในไทยมาหลอกหาเงินไปหมุนเวียนในธุรกิจหรือไม่ก็มาในรูปแบบว่าจะส่งของมีค่าหรือของมูลค่าสูงๆมาให้แต่สินค้าเนี่ยติดอยู่ที่ด่านให้เราช่วยโอนเงินนำสินค้าออกมาหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่นิยมก็คืออ้างว่าพ่อไม่สบายยายป่วยมั่งเป็นไข้มั่งให้ช่วยโอนเงินค่ารักษาไปให้หน่อยเหมือนที่ลุงน้ำโดนนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละลุงโดนแบบนี้เลย
คือลุงน้ำยังเป็นแบบเรื่องความรักใช่ไหมคะแต่มันมีอีก part นึงคือเรื่องของการลงทุน
ครับ
ไอการลงทุนน่ะมันจะมีที่กัดบอกแหละว่านักธุรกิจอาจจะมาหลอกเราไอ้แรกๆพอเราลงเงินไปสมมติเราลงเงินไปพันหนึ่งเราได้กำไรกลับมาสองร้อย
อื
โอ้โหทีนี้พอเราเห็นเม็ดเงินเราก็อยากลงต่อสิหลัง
ม
ใช่
จากนั้นเราก็ลงเยอะลงเยอะพอลงน้ำลงเยอะขึ้นนะโอ้โหเงินค่ะหายไปเลยโดนเชิดเงินหายไปเลยค่ะ
อืมนี่นะครับถ้าเรารู้เท่าทันกลโกงนะครับเราก็จะรู้เท่าทันพวกมิจฉาชีพด้วย จำไว้นะครับ
ว้า
อ้าว
ว
โอ้ยมากันแล้ว
หุยต้องได้ inform นี้ลุงน้ำคะเราจะได้ข้อมูลแบบจัดหนักจัดเต็มจากคนเหล่านี้อย่างแน่นอนใช่ไหม
อื
ใช่ไหมคะ
ม
คนอื่นได้แต่ผมไม่ค่อยได้อ่านมา
เอา
อ๋อ
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
แต่พอจะมีอยู่บ้าง
เก่งอยู่แล้วไหนยังไงคะได้อะไรกันมากันบ้าง
จากที่ผมไปเช็คข้อมูลมาเนี่ยผู้หญิงที่คุยกับลุงน้ำเนี่ยทั้งชื่อและบัญชีของเขาเนี่ยเป็นบัญชีปลอม โดยเขาเอารูปและชื่อของผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศมาแอบอ้างครับผม
อ๋อคือเท่ากับว่าลุงน้ำไม่ใช่แค่เหยื่อแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นที่เอามาแอบอ้างก็เป็นเหยื่อเหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับจากที่ไปเช็คมาเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเขาก็พยายามหาวิธีร้องเรียนอยู่เหมือนกันครับผม
โอ้แย่จังเลยแล้วหมวยเราหมวยได้เลย
ก่อนอื่นค่ะต้องถามลุงน้ำก่อนว่าลุงน้ำได้เก็บพวกรายละเอียดเลขบัญชีชื่อบัญชีสาขาที่โอนหรือว่าพวกสลิปการโอนเงินอะไรพวกนี้ไว้ไหมคะ
มีครับเก็บไว้
ดีเลยค่ะลุงน้ำเก็บไว้แคปไว้ให้หมดเลยนะคะพวกชื่อของคนร้ายรูปภาพรูปโปรไฟล์พวกอีเมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บไว้ให้หมดเลยค่ะ
เก็บทุกอย่างครับ
ดีเลยครับลุงน้ำเพราะเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี่นะครับไปแจ้งความที่สถานีตำรวจกัน
อืม
เดี๋ยวผมดูก่อนว่าข้อหาอะไรเดี๋ยวไปแจ้งผิดข้อหาถูกหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตอันทำให้เสียทรัพย์ฮะซึ่งอาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับ
ลุงน้ำขอเสริมนิดนึงนะคะเขาบอกว่าเราควรโทรไปแจ้งเบาะแสไว้กับสายด่วนกสทช.ที่เบอร์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ด้วยค่ะเพื่อรวบรวมในฐานข้อมูล Scam Alert คนอื่นจะได้มีข้อมูลอัปเดตไว้ทันกลโกงพวกมิจฉาชีพค่ะลุงน้ำ
อื มอ่ะป้าแจจำได้ว่านะ
อ๋อต้องหาข้อมูล
ไอ้สายด่วนกสทชหนึ่งสองศูนย์ศูนย์เนี่ยสามารถแจ้งเบาะแสมิจฉาชีพได้หลายรูปแบบใช่ไหมคะน้องออนิน
เราสามารถเช็คได้เลยอย่างเช่นถ้า call center โทรมาหาเราใช่ไหมคะเราสามารถเมมเบอร์นั้นน่ะแล้วก็โทรมาที่สายด่วนกสทช.แจ้งเลขเขาได้หรือแม้กระทั่ง เอส เอ็ม เอส นะคะที่ส่งมาบอกเราว่าเราได้เงินเราถูกหวยเราหนูเรานี่เรานั่นมีลิงก์ปลอมให้กดมีลิงก์ให้ add ไลน์อะไรอย่างเงี้ยโทรได้หมดเลยที่หนึ่งสองศูนย์ศูนย์สายด่วนกสทช.ค่ะ
คุณผู้ชมคะแม้ว่าในปัจจุบันนะคะจะมีการแชร์ข้อมูลเตือนภัยเรื่องของการที่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงนะคะแต่ว่าเราก็ยังพบว่ามีคนที่ถูกโกงหรือว่าถูกหลอกลวงมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะซึ่งการที่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงนั้นสามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าใคร ก็มีโอกาสที่จะตกเป็นกลุ่มเป้าหมายของสแกมเมอร์ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เช่นเพศหญิงก็มักตกเป็นเหยื่อเป้าหมายของการหลอกล่อให้รักเพื่อหลอกลวงโกงทรัพย์สินผู้สูงวัยมักเป็นเหยื่อของการถูกโกงทรัพย์หรือหลอกล่อเอาข้อมูลส่วนตัวออนไลน์ค่ะและคนที่มีการศึกษาและมีรายได้สูงก็มักจะเป็นเหยื่อของการล่อลวงให้ลงทุนดังนั้นเบื้องต้นเราสามารถที่จะป้องกันตนเองจาก romance scam ได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ระมัดระวังเรื่องของการแสดงตัวตนของเราบนโลกของออนไลน์ค่ะเวลาที่เราโพสต์ทุกอย่างแล้วตั้งค่าเป็นสาธารณะ ก็จะทำให้มิจฉาชีพใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อเข้าถึงตัวของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ สอง เวลามีคนที่มาทำความรู้จักกับเราบนโลกออนไลน์นะคะ เราก็ต้องตรวจสอบข้อมูลของเขาด้วยค่ะ โดยภาพต่างๆที่เขาโพสต์บนสื่อนั้น เราก็สามารถไปใช้ฟังก์ชัน Search by Image ได้ เพื่อที่จะดูว่าเขาใช้ภาพของคนอื่นมาหรือเปล่านั่นเองค่ะ สาม อย่าใจร้อนในการมีความสัมพันธ์ หรือว่าทำความรู้จักกับใครอย่างรวดเร็วเกินไปนะคะ สี่ อย่าส่งต่อข้อมูลละเอียดอ่อน เช่น ข้อมูลธุรกรรมทางการเงิน หรือการส่งภาพบัตรประจำตัวประชาชน หรือข้อมูลอื่นๆ ที่สามารถใช้ในการค้นหาข้อมูลของเราได้ค่ะ และ ห้า ถ้าผ่านไปนานแล้วไม่ยอมมาเจอกัน ถือว่าผิดสังเกตนะคะ และข้อสุดท้าย อย่าโอนเงินให้ถ้าไม่รู้จักตัวเป็นๆ หรือต่อให้รู้จักตัวเป็นๆ ก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันค่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะคะ ที่จะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งค่ะ และความรักก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายด้วยนะคะ แต่ความรักที่มีสติจะช่วยให้แยกแยะได้ว่าใครรักจริง และใครที่เป็นผู้เข้ามาหาผลประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนโลกของออนไลน์ ที่ใครๆก็สามารถที่จะปลอมแปลงตัวตนได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นยิ่งต้องระมัดระวังตัวหากไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ The Yes Sir รู้ไว้ใช่เลย